โรงเรียนดังโต้กานต์ ลั่นเหตุผลเดียวให้เด็กพักเรียนคือค้างค่าเทอม ขู่ฟ้องกลับ กรณีที่กานต์ วิภากรครับได้โพสต์เดือดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว แสดงความไม่พอใจ หลังโรงเรียนนานาชาติชื่อดังที่ลูกสาวอย่างน้องลอนดอนวัยเก้าขวบกำลังศึกษาอยู่ โดยอ้างว่าโรงเรียนดังกล่าวไล่ลูกสาวตนออก หลังจากถูกเพื่อนรุมทำร้าย จนทำให้น้องลอนดอนต้องเข้าพบแพทย์เพื่อเยียวยารักษาจิตใจ เป็นระยะเวลานานกว่า เจ็ด เดือน โดยทางโรงเรียนให้เหตุผลการไล่ออกในครั้งนี้ไว้ว่า ทางโรงเรียนไม่มีบุคลากรที่มีคุณสมบัติจะดูแลได้ จึงถูกกระแสคอมเมนต์โยงไปถึงการปัดความรับผิดชอบมาให้ครอบครัว ทางนี้ครับกานต์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เดือด เพื่อปกป้องลูกสาว หวังให้ทางโรงเรียนตรวจสอบกล้องวงจรปิดถึงการถูกเพื่อนรุมทำร้าย พร้อมกับทั้งเตรียมหลักฐานการรักษาแพทย์โรคซึมเศร้า เพื่อยืนยันฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายโรงเรียนกว่า ห้าสิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตามเพื่อนที่ทำร้ายน้องลอนดอนนั้น ได้ลาออกจากโรงเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดที่โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพ ดอกเตอร์วิรชัยเตชะวิจิตร ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารโรงเรียน นายมาโนชสังครัตน์ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายผู้ปกครองสัมพันธ์ และมิสคาโรไลน์ดรัม หัวหน้าครูระดับชั้นประถม ได้แถลงชี้แจงเหตุผลในเรื่องดังกล่าว พร้อมเผยประเด็นน้องลอนดอนถูกเพื่อนรุมทำร้าย นายมาโนชกล่าวว่าวันนี้น้องก็ยังมาโรงเรียน แต่เหตุผลเดียวที่โรงเรียนจะให้น้องหยุดพักการเรียนชั่วคราว มันมีเหตุผลอยู่ คือการที่ผู้ปกครองคนใดมีการค้าง ด้านการชำระเล่าเรียน ที่โรงเรียนได้มีการทวงถามแล้วสามครั้ง แล้วก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ แต่โรงเรียนยังเปิดโอกาสให้ถึงสัปดาห์ที่สอง ถามว่าทางคุณกานต์ได้จ่ายค่าเทอมหรือยัง อันนี้ตนยังไม่สามารถพูดได้ มันเป็นเรื่องทางการเงิน มันเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราอยากชี้แจงจริงๆ ในข้อที่เราโดนกล่าวหา ส่วนการดำเนินการอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน หรือเข้าใจผิดกัน ถ้าเราทำการตกลงกันได้ คงไม่มีอะไร หากถ้าวันนี้คุณกานต์ยังกระทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง เสียเกียรติยศเกียรติคุณ เราคงต้องรักษาเกียรติที่เรารักษามานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยเราจำเป็นที่จะดำเนินการตามสิทธิและกฎหมาย ความจริงเราไม่เคยมีความรู้สึกที่อยากจะฟ้องกลับตรงนี้อยู่แล้ว เนื่องจากเราเป็นสถานศึกษา ซึ่งที่ผ่านมาทางการ และทางโรงเรียนก็ได้คุยโทรศัพท์กันบ้าง แต่ยังไม่ได้สรุปอะไรกันลงตัว ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วทางโรงเรียนก็ได้เรียนเชิญคุณกานต์ แต่เขาไม่ได้มา ทางดอกเตอร์วิรชัยนั้นครับกล่าวเสริมว่าความจริงตนกับกานต์นั้นรู้จักกันมานานมาก อย่างน้องไทเกอร์ก็มาเริ่มเรียนตั้งแต่อายุหกขวบ ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม ปี รวมแล้วเรียนกับโรงเรียนเรามากว่า สิบเจ็ด ปี เขาเติบโตอย่างดี สิ่งแวดล้อมดีมาก ส่วนน้องเดียนั้นก็อยู่กับเรามาถึงม สี่ จังหวะนั้นเองน้องลอนดอนก็เข้ามาเรียนในปี สองพันสิบสาม ประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วเมื่ออายุ สาม ขวบ ยังยืนยันว่าทางโรงเรียนเราดูแลเต็มที่ ถ้ามีการตรวจค้นว่ามีการแกล้งกันจริงๆ เรื่องต้องถึงตน ส่วนเรื่องที่คุณกานต์บอกว่าลูกคุณถูกทุบ ผมฟังแล้วตกใจ ถ้าเกิดเรื่องจริง อาจารย์มิสคาโรไลน์ต้องโดนไล่ออก แต่ปรากฏว่ามันไม่มีเรื่องนี้เลย ผมตรวจสอบแล้ว มั่นใจ หมื่นเปอร์เซ็นต์ ว่าลอนดอนไม่ได้ถูกทำร้าย ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็มีกฎเหล็กวางอยู่หลายข้อ แต่ข้อที่หนึ่งผมเขียนไว้ชัดเจนว่าจะไม่มีการรังแก ไม่มีการทำร้ายแม้แต่ด้วยวาจา ส่วนการตั้งคำถามว่าให้เปิดกล้องวงจรปิดนั้น ตนมองแล้วว่าไม่มี ถามเด็กเด็กก็บอกไม่มีเด็กบริสุทธิ์ครับ นอกจากนี้ตนยังได้ขอผลตรวจของจิตแพทย์ว่าน้องลอนดอนนั้นมีอาการหรือรายละเอียดยังไงบ้าง เพื่อที่ตนจะได้ดูแล และได้เสริมบุคลากรในช่วง หก ปีที่ผ่านมา ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ทางตนไม่ได้เรียกร้องอะไร เพราะถือว่าเป็นลูกของคนที่ตนนับถือ ซึ่งตนก็เห็นใจ ผ่อนปรนแล้ว ส่วนเรื่องที่บอกว่าไม่มีบุคลากรคนไหนดูแลลอนดอนได้ ประโยคนี้หมายถึงอาจจะต้องมีบุคลากรที่ชำนาญมาก นายวิรชัยกล่าวครับ ส่วนทางด้านมิสคาโรไลน์นั้นกล่าวต่อว่า เด็กจะประสบความสำเร็จได้ต้องได้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนและผู้ปกครอง ประเด็นเรื่องเด็กที่ลุมทำร้ายน้องลอนดอนนั้น จากชื่อที่ถูกกล่าวไป เด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนี้แล้วหลายปี ประมาณ สาม ปี ซึ่งการดูแลลอนดอนเราได้เพิ่มฝ่าย support พิเศษมาตั้งแต่ต้น ในการดูแลน้องจนปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ support ให้เด็กสามารถเรียนหนังสือได้อย่างมีความสุขมั่นคง ตามหลักสูตร ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้ทำการเฝ้าดูพัฒนาการของเด็กอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดเป็นกรณีพิเศษ ทางโรงเรียนให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย ชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กในโรงเรียนอย่างดีที่สุด โดยเราเน้นเรื่องมาตรฐานการเรียนการสอน ให้มีจำนวนนักเรียนในห้องเรียนไม่มาก โดยเฉลี่ยนักเรียนในโรงเรียนเราจะมีนักเรียนประมาณ ยี่สิบ กว่าคนเท่านั้นเอง ซึ่งมีครูประจำชั้น ซึ่งเป็นชาวต่างชาติหนึ่งท่าน และครูผู้ช่วยอีกหนึ่งท่าน ต่อนักเรียน ยี่สิบ คนต่อหนึ่งห้อง ซึ่งเราสามารถดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึง พอเป็นช่วงนอกห้องเรียน ทางครูใหญ่ก็จะมีการจัดครูเวร คอยดูแลเด็กนักเรียนตั้งแต่ตอนเช้า ที่คุณแม่มาส่งนักเรียนมาที่โรงเรียน ช่วงพักเที่ยงจนหลังเลิกเรียนส่งกลับบ้านค่ะ แต่สิ่งที่ถูกรังแกทางเราไม่ได้เข้ามาเสริมในจุดนั้น มันไม่มีอะไรยืนยันเลยว่าน้องลอนดอนถูกบูลลี่ และมันไม่เคยมีเคสที่เด็กถูกรังแก แล้วครูใหญ่ทำเป็นมองไม่เห็น หรือไม่เข้าไปจัดการ ซึ่งวันนี้น้องก็เข้ามาเรียนตามปกติยิ้มแย้ม confirm ว่าน้องลอนดอนนั้นยังเป็นเด็กในโรงเรียนของตนอยู่ มิสคาโรไลน์กล่าวทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นการแถลงของผู้บริหารของโรงเรียนครับที่ได้ออกมาชี้แจงเหตุผลในเรื่องดังกล่าวครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ